Akkor mit csinálnánk? Lejönnél, hogy...
Nem úgy, hogy februárban megteszi.
No.
ดูแกะค่ะ นี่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 บยานเขาเลยนะคะ อันนี้น่าจะแม่มัน เดี๋ยวเขาแผ่บุญให้มัน ไม่เคยเห็นว่าไม่เคยจับเลยค่ะเนี่ย เป็นครั้งแรกเห็นแบบใกล้ชิดมากเลย นี่ ตัวนี้ มีเขาเลยค่ะ นี่นี่นี่มีเขา ให้จับมันเลยค่ะ หูหูขนแบบยังนุ่มเลยอ่ะ อู้ยแบบดูขนนะคะ ดูขน ขน ดูขนค่ะ เขาจะเอาขนไปเฮ็ดเสื่อนะคะ เสื่อคลุมอย่างสินะคะ ห้อยห้อย เนี่ย อยากมาเล่นนะเขา มีหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก มีตัวเนี่ยหูค่ะบยานคนนะ นี่กล้องนี่ ดูกล้องนี่ นี่ ดูหู ดูหู เขาจะเอาสิติดนัมเบอร์ตรงเนี้ยค่ะ เอาออกแล้วมั้งเนี่ย ซื้อจังใด ซื้อจังใด เดี๋ยวนะคะ มีลูกน้อยตัวเดียว ช่วงนี้เขาจะว่าตัดขนมันค่ะ หน้าหนาว เขาจะสิไปตัดช่วงหน้าร้อน นี่น่ารักดี อุ้ยตัวนั้นขนย่างแบบหนาเลยค่ะ ตัวนั้นเหมือนกัน เห็นเขาถ่ายคลิป ตัวผู้จะมีเขาค่ะ ตอนนั้นจะมีเขา เห็นเขาถ่ายคลิปมายืนออร่วมกัน เนี่ยค่ะ ดูขนมัน โอ้ยางหนุ่มเลยอ่ะ เขาเจ้าเห็นโรงงานตัดแล้วเอาไปฟอกนะคะ ฟอกสี ทำความสะอาด เฮ้ย นี่นี่นี่ตัวผู้ มีเขานะคะ เนี่ยเนี่ย เขาแบบนี้ จะพาไปดูหมู เนี่ยค่ะ หมู อันเนี้ยเป็น ของเพื่อนบ้านนะคะ เขามาซื้อหมูเขาเจ้า หมูที่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จนะคะ มาซื้อหมูเขาเจ้า ของชาวบ้าน มีก๊อกน้ำนะคะ ก๊อกน้ำตรงนี้ ตรงนั้นเป็นที่เก็บหญ้าแห้งแล้วก็ให้มันดึงออกมากินนะคะ แกะมันดึงออกกิน ตรงนั้นเหมือนกัน นี่เขาเจ้าสิเกี่ยวหญ้าแห้งมาไว้จั่งซี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันสิบ่มีหญ้า ช่วงหน้าหนาวมัน หน้าหิมะบ่มีหญ้า เขาเจ้าก็สิเอาหญ้าแห้งให้มันกิน ถ้าช่วงซัมเมอร์เขาเจ้าก็สิพาออกไปเลี้ยงข้างนอกประมาณนี้ค่ะ ไปละเด้อค่ะ